สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี สาวนุชทุกคนนะคะ วันนี้สาวนุชจะพาทุกคนเดินทางไป ตลาดลืมชื่อตลาดแล้วนะ นานแล้วนะคะคลิปนี้แต่สาวนุชจะเอามาลงนะคะ เพิ่งมีโอกาสได้เอามาลงนะคะทุกคน เดินทางไปตลาดกับสาวนุชได้เลยนะคะตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่กทมนะคะที่หนองแขมนะคะ ไปชมคลิปกันเลยจ้า เราจะเข้าตลาดกันเลยนะคะทุกคน ขับรถก็ประมาณไม่ถึงห้านาทีนะคะ ก็ถึงตลาดนะคะนี่สาวนุชมาตอน ค่ำๆนะคะเราเลยได้ภาพบรรยากาศ สวยงามนะคะคลอง หนองแขมนะคะ สวยงามจ้าเดี๋ยวเราจะไป ถึงตลาดกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของกันเลยนะคะ
เข้าเจ็ดเหรอ
หมดเลย
อ่าก็เจ็ดหมด
ไม่มี
อ๋อไม่มี
วันนี้ก็ วัน หวยออกแล้วนะ
ไม่มีเหมือนกัน เก้าเจ็ด
เลือกซื้อสักหน่อยนึง ไปเดินชมตลาดกันเลยนะคะผักค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันนะคะทุกคนจะหลายร้านมากกว่า
ผักสวยนะ
สาวนุชก็ลืมชื่อตลาดแล้วนะคะเดิน เราจะไปดูของสดกันนะคะโซนของสดอยู่ทางนู้นเลยนะคะทุกคนจะ นี่ก็ไข่นะไข่สวยๆจ้าไข่จ้า จุดหมายปลายทางนี่คือไก่นะคะเราจะมาเลือกซื้อไก่กันนะคะ
เอาอันไหนเถอะ ปีกมัน
ร้านไก่เยอะมากค่ะทุกคนจ๋าเขาจะเป็นโซน แต่ละโซนนี่ขายไก่นี่คือร้านหันหน้าชนกันชนกันเลยนะคะแล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะเลือกซื้อร้านไหนนะ ถูกใจร้านไหนราคาเราเดินดูได้เลยนะคะ
เอาหยิบเลยเฮียหยิบมันเลย
พอก่อนมั้ง
ไก่ค่อนข้างที่จะสดนะคะเพราะว่าเขาเป็นตลาดสดที่ใหญ่มากเลยนะคะ
นี่ก็ได้
เอาเอาครึ่งกิโลค่ะ
นั่งครึ่งกิโล
ตลาดครบวงจรเลยนะคะอยู่ตรงเนี้ย
อันถึงกิโลหรือยังคะ ถึงโลยังยัง
สาวนุชก็เลือกซื้อ ไก่สักครู่ก่อนนะคะ
โล นี่ เอาไม่หลักขาไก่ ต้มจากหม้อเนาะ
อันอันใหญ่ๆเลยค่ะ
อันไหนว่าใหญ่ๆ อันไหนใหญ่ๆเอาเลือกเองเอา
แม่รับอะไรจ๊ะเขาไม่ได้ดูก่อนได้นะคะเอาตรงไหนได้ไหมจ๊ะ
พอไหมพอแล้ว
เอาชิ้นไหนก็ได้เออนี่
เนี่ย
นี่ก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะสแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วก็มา ซื้อหมูต่อเลยจ้าร้านหมูเหมือนกันนะคะจะเป็นโซนถัดจากร้านขายไก่นะคะทุกคน แล้วก็จะ หันหน้าชนกันเหมือนเดิมค่ะแล้วแต่เราจะเลือกซื้อร้านไหนนะคะ ได้ของแล้วสาวนุชก็จะมาแวะซื้อหมูสเต๊ะนะคะ อร่อยอร่อยนะคะนี่คือโซนที่นั่งทานนะคะโซนนี้นะ แต่สาวนุชไม่ถ่ายไปนะคะเพราะว่า บางท่านเขาก็ไม่อยากจะให้เราไปถ่ายโดนเขาอะเนาะ มันก็ไม่ดีนะคะนี่ก็มาถึงห้องแล้วนะสาวนุชก็จะล้างแล้วก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ถุง ถุงแกงเรานะคะ เป็นถุงเป็นถุงแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ ให้เรียบร้อยจ้าเวลาทำกับข้าวเราก็จะ หยิบมาใช้ได้ง่ายๆนะคะ นี่คือชีวิตแม่บ้านนะคะ ชีวิตแม่บ้านจะประมาณนี้แหละนะคะทุกคนไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ทำกับข้าว ทำคลิปไปตลาดอยู่ประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สาวนุชขออนุญาตไปทำความสะอาดไก่แล้วก็ล้างใส่ตู้เย็นไว้ซะก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ